สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเรานะคะ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะคะชั้นปีที่ 2 คณะครุศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอสื่อ วิทยาศาสตร์นะคะ ในรายวิชาเคมีค่ะ ซึ่งสื่อของเรานะคะมีชื่อว่า Pop Up เด้งนะคะ จะเป็นไงนะไปชมกันเลยค่ะ ค่ะนะคะและนี่นะคะก็คือรูปร่างของ Pop Up เด้งของเรานะคะ ซึ่งเราทำเนื้อหาเกี่ยวกับโครงสร้างสารประกอบอินทรีย์นะคะค่ะเปิดเข้ามาข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันก็จะเด้งแบบนี้นะคะ ค่ะนะคะภายในนะคะก็จะประกอบไปด้วยเนื้อหาเกี่ยวกับโครงสร้างนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างแบบจุด โครงสร้างแบบย่อโครงสร้างแบบเส้นแล้วก็แบบโครงเส้นแล้วก็มีแบบสามมิติด้วยค่ะค่ะตัวนี้ข้างหน้านะคะจะเป็น เนื้อหาเกี่ยวกับ โครงสร้างต่างๆนะคะ ตัวนี้นะคะเวลาเราจะดึงตัวนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะดูเป็นตัวอย่างนะคะของโครงสร้างแบบนั้นๆค่ะ ค่ะนะคะต่อไปนะคะเราก็จะไป ดูนะคะว่าโครงสร้างแต่ละอันนะคะ มีหน้าที่หรือว่ามีลักษณะเป็นยังไงค่ะ
1. สูตรโครงสร้างแบบจุดค่ะสำหรับสูตรโครงสร้างแบบจุด เป็นการเขียน อิเล็กตรอนในชั้นพลังงานนอกสุด หรือเวเลนซ์อิเล็กตรอนของแต่ละธาตุค่ะ โดยใช้จุด 1 จุดแทนอิเล็กตรอน 1 ตัว และใช้จุด 2 จุด แทนอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะค่ะ เราอาจเรียกชื่อ โครงสร้างแบบจุดนี้ว่าโครงสร้างลิวอิสค่ะ ค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างของสูตรโครงสร้างแบบจุดกันเลยนะคะ
ค่ะสำหรับโครงสร้างแบบย่อนะคะ เขียนอะตอมต่อกันโดยไม่แสดงเส้นพันธะค่ะ อะตอมที่ซ้ำกันแสดงจำนวนด้วยตัวเลขค่ะ ใช้วงเล็บแทนการเขียน เส้นพันธะของหมู่ที่แตกออกจากโซ่หลัก แสดงเส้นพันธะเฉพาะหมู่อะตอมที่แตกออกจากโซ่หลัก หรือระหว่างอะตอมคาร์บอนกับคาร์บอน หรืออะตอมอื่น ยกเว้นไฮโดรเจนค่ะ นี่คือตัวอย่างของโครงสร้างแบบย่อนะคะ
ค่ะ 3 สูตรโครงสร้างแบบโครงเส้นนะคะ จะเป็นการใช้เส้นเขียนสูตรโครงสร้างค่ะ ซึ่งจะสอดคล้องกับรูปร่างของโมเลกุล จุดตัดของเส้น และปลายของเส้นจะแทนตำแหน่งของคาร์บอนค่ะ และถ้ามีหมู่ฟังก์ชัน ส่วนปลายเส้นจะต่อด้วยหมู่ฟังก์ชันค่ะ หรือเขียนเฉพาะสายคาร์บอนที่ต่อกัน และธาตุอื่นที่ไม่ใช่คาร์บอนและไฮโดรเจนค่ะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างของสูตรโครงสร้างแบบโครงเส้นกันเลยนะคะ
นะครับผมสูตรโครงสร้างแบบเส้นนะครับผม Base Line Formula นะครับผมก็คือ เส้นแสดงคู่อิเล็กตรอนที่สร้างพันธะระหว่างธาตุนะครับผม หลักการเขียนสูตรแบบโครงสร้างแบบเส้นนะครับผม1นะครับ เขียนคาร์บอนอะตอมต่อเนื่องกันเป็นโซ่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นโซ่ตรงโซ่กิ่งหรือว่าเป็นวงนะครับ2นะครับออกซิเจนหรือไนโตรเจนนะครับต้องเขียนต่อจากคาร์บอนครับ3เขียนไฮโดรเจนหรือไฮโดรเจนอะตอมนะครับ ล้อมรอบอะตอมของคาร์บอนออกซิเจนและไนโตรเจน4นะครับผมเขียนพันธะระหว่างอะตอมตามหลักที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับผม
5 แสดงโครงสร้างแบบสามมิติ โครงสร้างแบบสามมิตินะคะ แสดงโมเลกุลที่ต่างชนิดกัน เนื่องจากอะตอมที่อยู่ว่างต่างกันค่ะ ค่ะ การเขียนโครงสร้างแบบสามมิตินะคะ 1. พันธะเส้นประหรือเส้นขีด แสดงพันธะที่พุ่งไปข้างหลังระนาบของกระดาษออกไปจากคนดู 2. พันธะรูปลิ่ม แสดงพันธะที่ออกจากกระดาษเข้าหาคนดู 3. พันธะเส้นปกติ แสดงพันธะที่อยู่ระนาบกระดาษค่ะ ค่ะ เราจะมาดูตัวอย่างกันนะคะ
ค่ะนะคะและนี่นะคะก็คือเป็นตัวอย่างนะคะของ โครงสร้างแบบ3มิตินะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็น สูตร เป็นตัวของเมทเทนนะคะก็คือ CH4 ค่ะ ตัวสีส้มนี้นะคะจะให้เป็นคาร์บอนค่ะ ส่วนตัวสีน้ำตาลนี้นะคะจะให้เป็นไฮโดรเจนค่ะ ซึ่งมันก็ มีทั้งหมด4แขนนะคะ เชื่อมกับคาร์บอนค่ะ ก็จะได้เป็นรูปแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น ของ โพรไพน์นะคะ ตัวนี้ก็จะให้เป็นคาร์บอนนะคะ ส่วนตัวสีน้ำตาลนี้ก็จะให้เป็นไฮโดรเจนค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะคาร์บอนตรงนี้จะเชื่อมกับคาร์บอนตรงนี้โดยพันธะ3ค่ะ
Love you and I need you. Nelly, I love you.
Can't help myself, I can't help myself. And she won't notice till there's some.
แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารัก
Kembali bersama saya, Febri X.
It's my year, baby. New York City, the Rebels. America. 5.